วันนี้จะทำผัดเผ็ดหมู ฝีมือป้าป้า พ่อบ้านของแม่แต้วนะจ๊ะ จะลงมือผัด เผ็ดหมูสามชั้นนะจ๊ะเดี๋ยวมาชมนะจ๊ะว่าขั้นตอนการทำมีแบบไหนนะจ๊ะ วันนี้ จะทำผัดเผ็ดหมูนะจ๊ะเพื่อนๆใส่น้ำลงไปก่อน ดูคนผัดก่อนนี่คือคนผัดนี่คือคนผัดนะจ๊ะ ตั้งน้ำนะจ๊ะตั้งน้ำใส่เครื่องแกงลงไปกะโดยพอประมาณ วันนี้คุณพ่อบ้านเป็นคนทำอาหารนะจ๊ะ
เป็ดไม่ เป็ดไม่
ถามใครล่ะจ๊ะเพิ่งซื้อมาไหมต้องทดลองกันไปนะจ๊ะ เครื่องแกงเพิ่งซื้อมาเจ้าไม่เจ้านี่ค่ะเรากำลังจะพิสูจน์ความอร่อยว่าเขาร่อยจังหู้ไหมนะ เราจะผัดเผ็ดหมู คั่วเครื่องให้หอมก่อน นี่นะคะ พอคั่วคนเก่งของแม่แต้วนะจ๊ะทำหน้าที่มือเช้านะจ๊ะผัดเครื่องแกงนะจ๊ะ เติมน้ำเติมน้ำป้าป้าว่าน้ำหน่อยไปตะกี้ เราต้องคั่ว ให้เครื่องแกงนี้หอมนะทุกคนเครื่องแกงต้องให้หอมช่วยเลย
อ๋อได้
ได้แล้วได้แล้วหอมเข้าจมูกแล้วร่อยจมูกแน่นอนมือนี้ฝีมือป้าป้านะจ๊ะคุณพ่อบ้านของแม่แต้วนะจ๊ะเป็นคนทำอาหารนะจ๊ะหมูนี่คือเราทำซุกไว้แล้วนะทำซุกไว้แล้ว เขาเรียกรวนไว้นะทุกคนนะรวนไว้ ลงไปกุเลกุเลกุเลพัดนะคะพัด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  การทำอาหารเนี่ยใครชอบรสชาติไหนก็รสชาตินั่นแหละ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมาก
น้ำแห้งแล้วนะ
น้ำแห้งแล้วป้าป้าว่าน้ำแห้งแล้วเติมน้ำนิด เราก็ช่วยกันสองคนนะคะตายายทำอาหารกิน งานบ้านช่วยกันช่วยกันทำมาหากินเขาเรียก
เอาวันหลัง
แล้วป้าป้าก็จะใส่เครื่องปรุงนะจ๊ะใครไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะนี่ป้าป้าจะใส่ผงชูรสจ้ะ เขาบอกว่าทำข้องเพชรเนี่ยถ้าใส่ผงชูรสแล้วมันจะเพิ่มความอร่อยนะจ๊ะเพิ่มความนัวนะจ๊ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าป้าต้องชิมดูก่อนแล้วนะว่าความเค็มพอดีไหมถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราจะต้องเติมมาได้เติมน้ำปลาสักนิดนะป้านะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ร้อยไหมขาดอะไรมั้ง ใส่น้ำตาลสักนิดไหม
ใส่เค็มนิด
ใส่เค็มนิดเอาใส่เค็มนิด ป้าป้าว่าใส่เค็มสักนิด น้ำตาลต้องใส่ไหม นี่ก็เป็นคนคอยส่งเครื่องปรุงนะคะอ้าวแม่แต้วก็ส่งเครื่องปรุงให้นะคะเรายืนอยู่ข้างเครื่องปรุงพอดีเลย ผัดเผ็ดนี่พี่ชายป้าป้าเคยสอนไว้ไงว่าเราต้องใส่น้ำตาลนิดๆรสชาติมันจะได้กลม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 นะ อ่าชิมอีกรอบนะคะชิมอีกรอบ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดนะเพื่อนๆใบมะกรูดบ้านเราปลูกเองค่ะ สดสดหอมหอมแน่นอนจากสวนที่บ้านของชาวสวนชวนชมนี่แหละค่ะ ป้าป้าเป็นคนปลูกนะจ๊ะตอนนี้ได้รับผลผลิตมีกินแล้วไม่ต้องซื้อเพื่อนนะคะใบมะกรูด จะทำอาหารก็ไปเก็บสดๆมาจากต้นเลยจ้า จากนั้นเราก็ตักใส่จานเลยนะจ๊ะ เตรียม เสิร์ฟจะเตรียมเสิร์ฟมื้อเช้า ไปกินกับผัดผักบุ้ง เมื่อเช้าแม่แต้วผัดผักบุ้งแล้วตอนนี้ป้าป้าก็ทำผัดเครื่องแกงเอามาดูสิเอามาดูสิ เอามาดูความงามสิว่ามันอยู่แบบไหนนี่นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมอร่อยอร่อย